สวัสดีค่ะ ฟาร์มฝ้ายบายเม็ดฝ้ายไม้พุ่มนะคะ วันนี้เรามาย้อมเปลือกประดู่กันนะคะ กับคุณแม่คนสวย เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันว่าขั้นตอนและวิธีการในการย้อมฝ้ายจากเปลือกประดู่นะคะ เรามีวิธีการยังไงบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้เรากำลังสับเปลือกประดู่นะคะ ทุกคนเห็นสีไหมคะ มันเริ่มจะเปลี่ยนเป็นสีออกแดงๆนะคะ
เปลือกประดู่ใช่ไหมคะแม่เปลือกประดู่นะคะ ที่เราไปเอามาเมื่อกี้นี้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ
ตอนนี้แม่กำลังจะดังไฟนะคะ ต้มเปลือกประดู่ค่ะทุกคน
นะคะ ดังไฟนะคะ แม่ไฟมาลูก
ไฟยังไม่ติดเลยนะคะ ตอนนี้เป็นขั้นตอนของการเอาเปลือกประดู่ออกจากน้ำนะคะ แยกจากกันนะคะ นี่ คนที่แยกก็คนเดิมนะคะ ก็คือแม่ต้อยนั่นเอง <laughs> นี่นะคะก็จะได้เป็นสีประมาณนี้ค่ะ เปลือกประดู่ต้มสุก นี่นะคะ จะออกเป็นสีโทนนี้ ไม่ติดมือนะคะ สามารถหมักไว้นำมาต้มอีกรอบหนึ่งได้นะคะ สีก็ยังสวยเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ
สวยมากให้ดูใกล้ๆนี่อันนี้คือต้มสุกแล้วนะคะ สวยมาก
วันนี้เปลี่ยนคนซักฝ้ายนะคะ เปลี่ยนเป็นคุณยายนะคะ นี่ซักฝ้ายให้สะอาดที่สุดเลยนะคะ
เกลือค่ะ
ใส่
ใส่เพื่อให้สีติดไง
ดึงสี ให้สีมันติดนะคะ ใส่เกลือลงไปก่อนนะคะ จากนั้นใส่น้ำปูนใสค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ว้าวทุกคนค่ะ แล้วก็คนคนคนนะคะ มาดูกันว่าสีจะเปลี่ยนหรือเปล่า
นี่ดูหน้าชมหน้าคนทำนะคะ
ใส่ฝ้ายลงไปค่ะ ฝ้ายที่เราซักแล้วนะคะ อู้สุดยอดเลยค่ะ วันนี้ได้เป็นสีประดู่เห็นไหมคะ แต่ว่าเราจะต้องดูอีกครั้งหนึ่ง
ตอนที่เอาออกแล้วโดนอากาศ
กดเพื่ออะไรคะแม่
ให้สม่ำเสมอกัน
กดให้มันเปียกให้มันสม่ำเสมอนะคะทุกคน
สุดยอดเลย
หลังจากที่เราต้มไปแล้ว1 ชั่วโมงนะคะ เราก็จะนำฝ้ายออกจากหม้อนะคะ แยกจากน้ำเพื่อเอาไปตากให้แห้งก่อนนะคะ นี่ประมาณนี้เลยค่ะ สวยมาก แต่กลิ่นนี่คือไม่ต้องพูดถึงนะคะกลิ่นเปลือกไม้นะคะ นี่คือน้ำแช่สารส้มนะ ใส่ลงไปเลยค่ะ สีประดู่สวยมากนะรอบนี้ แช่ไว้ประมาณ1 ชั่วโมง นี่เราแช่ฝ้ายในน้ำสารส้มเรียบร้อยแล้ว อีก1 ชั่วโมงนำไปซักที่ลำธารใกล้ๆบ้านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันจริง รอบนี้ประดู่ย้อม2 รอบนะคะ น้ำแรกและน้ำสองนะคะ สีจะต่างกันนิดหน่อย ที่แม่ถือก็จะเป็นประดู่น้ำแรกเนาะ สีมันจะออกโทนแดงๆน้ำตาลนะคะ ส่วนอันต่อไปที่แม่จับอยู่ก็คือน้ำสองเนาะ สีมันจะต่างกันนิดหน่อยให้ดูใกล้ๆ นี่
เอาออกจากน้ำแช่สารส้มแล้วก็จะเอาไปซักต่อนะคะ
อ้าวซักแล้วค่ะ หลังจากซักเสร็จแล้วเราก็เอาฝ้ายมาตากนะคะเอาสะบัดแบบนี้เพื่อให้อากาศเล็ดลอดเข้าไป ในเส้นฝ้าย มันจะทำให้ฝ้ายแห้งเร็ว ดูความแตกต่างของสีนะคะ สีจะแตกต่างกันค่ะ เพราะว่าคนละหม้อนะคะ แม่บอกว่าคนละหม้อ และนี่ก็คือการย้อมฝ้ายจากเปลือกประดู่ รอบนี้เราย้อม2รอบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีของฝ้ายนะคะ ที่ย้อมจากเปลือกประดู่รอบที่2นะคะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นย้อมจากน้ำแรกนะคะ เราสามารถนำไปกรองแล้วก็ทอเป็นผ้าฝ้ายเป็นผืนได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามเพจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย